สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวการรดน้ำผักแบบ manual นะคะ แบบ manual เราไม่ใช้อุปกรณ์ ทุ่นแรงเลยนะคะ นี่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 แมวเธอดู ฉันมาทำงานจริงจังนะ อันนี้ใช้ นักแสดงจริงเนี่ยนักแสดงจริง หิ้วจริงหนักจริง นี่เราก็ปลูก อันนี้เราก็ปลูกต้น อันนี้ต้นอะไรนะ อันต้นอะไรนะ ชมพู่ ละมุด อันนี้ต้นละมุด ข้าวโพด ข้าวโพด แล้วก็จะมี อันนี้ต้นอะไรไม่แน่ใจ ชมพู่ อันนี้ก็อะไร อันนี้ก็ชมพู่เนาะ นี่อ้อย อ้อย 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 แล้วก็มีต้น นี่เราก็ปลูกต้นข้าวโพดนะคะ ต้นข้าวโพด อันนี้ต้น ไม่มั่นใจ น่าจะชมพู่เหมือนกันแหละ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น กว้าฝรั่งนะ น่าจะฝรั่งกิมจูนี่แหละ จำไม่ผิด นี่ก็จะมีข้าวโพดต้นน้อยๆกำลังเกิด อันนี้น่าจะเป็นลำไยใช่ไหม มีต้นลำไย หรือเปล่า ลำไยไหม หรือว่าทุเรียน อ๋อ นี่ผักหวานนะคะ ผักหวาน โอ้ ยอดกำลังสวยเลย ต้นนี้ต้นอะไรฮะ อันนี้ต้นลำไยนะคะ ต้นลำไย คุณลำยอง มารดต้นลำไย อันนี้ก็คือต้นผักหวาน เดี๋ยวอีกประมาณสักปีหนึ่งนี้น่าจะได้ผลผลิตนะคะ น่าจะได้กินผลผลิต เราดูก่อน อันนี้ก็ ปลูกต้นแตงกวา พุทราอันนี้พุทรานมสดนะคะ ซื้อมา ปลูกได้2ต้น อันนี้ก็พุทรานมสด รดเอง <laughs> ก็เหนื่อยๆหน่อยนึงนะคะ โดยที่ไม่ได้ใช้เครื่องทุ่นแรงเลย original มาก อันนี้คือ ช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะคะ ช่วงสถานการณ์โควิด -19 ใช่กักตัวไปไหนไม่ได้นอกจากอยู่ในป่าในสวนทุกๆเช้า และทุกๆเย็นเขาก็ต้องมารดน้ำผักที่สวนของเขาเอง <laughs> อันนี้ก็จะเป็น บ่อน้ำที่เรากักเก็บน้ำนะคะ แต่ยังไม่ใช่โคกหนองนาโมเดลนะคะ ก็จะมีแผนไว้อยู่ แต่ว่า เก็บทุนไว้นิดนึง อันนี้บอนนะคะ สามารถเอาไปแกงได้ อันนี้ โอ้ย อันนี้มีต้นบักม่วงนะคะ นี่มันมีปลาด้วยเลยอะแต่ว่า มันแอบซ่อนอยู่ มีปลา มีกบ มีปลาไหล โอ้โอ้โอ้ อันนี้ใบกระเพรา นี่คงไม่น่าจะเหนื่อยหรอกแค่ ทำตั้งแต่เล็กยันแก่เฒ่า <laughs> ก็ไม่น่าจะเหนื่อย ประสบการณ์มาเยอะพี่เจ็บมาเยอะ อันนี้คือกระท่อมน้อย ลมเย็นสบาย อันนี้ เวลาร้อนๆเราก็มาอาบน้ำตรงนี้นะคะ โอ้โหดีมากเลย นี่นะคะคือเป็นบ่อ กักเก็บน้ำนะคะ บรรยากาศก็จะร่มรื่นแล้วก็น่าอยู่มากๆมีผลไม้ให้กินด้วยมีมะม่วงนะคะ แล้วก็กล้วย โอเคขอจบการรีวิว รักน้ำรักปลารักซากุระนะคะ บ๊ายบาย